ส่วนที่จังหวัดลพบุรีอำเภอลำสนธิค่ะ ก็ได้รับผลกระทบจากฝนตกน้ำท่วมขังรอการระบาย ในตำบลลำสนธิและตำบลหนองรีรวม 37 หลังคาเรือน ล่าสุดวันนี้นายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้สั่งการให้ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอลำสนธิก่อนเน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ เฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันแล้ว โดยย้ำว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ในพื้นที่ ผู้บังคับการเหตุการณ์ในพื้นที่ จะต้องรายงานให้กับกองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีทราบโดยทันที เพื่อวางแผนการดำเนินงาน และการบูรณาการร่วมกันอย่างเป็นระบบต่อไปค่ะ และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการซ้อมแผนรับมือจากสถานการณ์อุทกภัย โดยใช้เหตุการณ์จริงในพื้นที่อำเภอลำสนธิค่ะ เพื่อเป็นแบบอย่างในการ ซ้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยให้กับอำเภอต่างๆ ในพื้นที่ และเป็นแนวทางในการป้องกันเหตุการณ์ในพื้นที่ด้วยค่ะ